ครับผม วันนี้นะครับผมก็ได้ทำการเปิด ฝาครอบวาล์วนะครับผม สี่ เจ เค วัน นะครับผมนะครับ เอ่อสำหรับท่านใดนะครับผมที่สตาร์ทตอนเช้าๆและเกิดควันขาวนะครับผม ก็ เปิดฝาครอบวาล์วเสร็จเราไม่ต้องถอดหัวฉีดก่อนนะครับ ก็ไอ้ส่องไฟไปตรงนี้นะครับผม ครับ เอ่อที่มันเป็นจุดขาวๆนะครับนี่นะนี่ด้านนี้นะครับผมนะครับ ถ้าแหวนหัวฉีดมันรั่วเนี่ยมันจะเป็นตะกอนเลยนะครับผมนะครับ จะเป็นตะกอนทุกสูบเลยนะครับผมอันนี้ยังไม่มีนะครับผม แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นมันรั่วมานะครับผม มันจะเป็นตะกอนอยู่มุมนี้เลยนะครับผมนี่นี่ที่นิดๆหน่อยๆครับผมนะครับมันจะรั่วออกมาซึมๆออกมาแล้วจะ บางทีเราสังเกตจากหน้าแคมก็ได้ผม ถ้าหน้าแคมสกปรก ก็ น่าจะเป็นแหวนรั่วนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยครับคือเทอร์โบนะครับ เทอร์โบแล้วก็กรองอากาศนะครับผม เพราะว่าบางทีกรองอากาศมันตันสกปรกนะครับ มันอาจจะเข้าไปนะครับผม แล้วพอเข้าไปเสร็จนะครับผม ก็อาจจะไปปนอยู่ในน้ำมันเครื่อง แล้วก็อาจจะไปติดอยู่ระหว่างหน้าแคมสกปรกเศษๆนิดๆหน่อยๆครับผม ครับพยายามหมั่นดูแลความสะอาดเยอะๆนะครับผมนะครับแต่วันนี้จะพาไปดูตำสีฝาครอบวาล์วนะครับผม ครับและนี่ก็คือการทำสีฝาครอบวาล์วนะครับผม สี่ เจ เค วัน นะครับผม นะครับสำหรับท่านใดที่ไอระบายออกเยอะนะครับผม สังเกตที่ตัวเป็นนะครับผมเป็นระบายไอนะครับผมนะครับ เปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนเสร็จนะครับแล้วก็มาสังเกตอีกทีนะครับผม ถ้าออกเยอะก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับผม นะครับหรือเราไปใช้ไอ้ spacer ก็ได้ผม spacer ลำโพงนะครับ ตัดแบ่งนะครับแล้วออกเจาะรู ใส่กันน็อตนะครับผม แล้วก็สังเกตพวก ซีลนะครับผมแล้วก็บูส นะครับ ว่ามันรั่วหรือเปล่าหรือว่ามัน บางทีเราขันน็อตไปเนี่ยมันตีมันรูดนะครับหรือว่า มันเป็นยางนิดหน่อยนะครับผมบางทียางมันขาดไปนะครับผม ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ก็เพิ่งทำสีไปนะครับผม นะครับ